ครับ
น้อง ลดสุดๆได้เท่าไหร่เนี่ย 12,500 12,500ดูของพี่เด็ฟอส
นี่ของพี่อินซีขาย15,000สกรีนก็แตก หลังก็จาง
ไหนไหนไหนครับไหนครับ
ป้ายก็ไม่มี
ไหนครับ ขอดูชัดๆหน่อยครับ
ไม่ใช่
ดู
อ่า
หลังพี่หายากกว่า ตัวนี้มีหลังเปล่า
เออ
เนี่ยเขาเล่นกัน
เนี่ย สีแดงเนี่ยเขาเล่นกัน
นี่เขาเล่นกันนี่เขาเล่นกันรู้ไหม
เนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้เขาไม่เล่น
เนี่ยไอเนี้ยไม่เล่นหรอก
ไหนไหนไหนดูนี่
ไอเนี้
สกรีนเต็มนะสกรีนสวยเลย
ดูไหนไหนไหน
ยสีทาเล็บของเมียพี่อินซีหกใส่เนี่ย
เออ มีเปล่า
อ๋อ
มีหลังเปล่า
ไม่มี
หายากกว่าเยอะ
ใช่จริง
อันนี้เขาไม่เล่นกันน้อง
ป้ายก็มีไอเนี้ยอันนี้ป้ายไม่มี
8,000นี่ยังไม่มีใครซื้อเลย
โอ้ฝันเอาเถอะฝันไม่เถอะ
พี่ช่วย10,000ไป พี่ช่วย10,000จบไหมพี่ช่วย 10,000 ไอ้น้องเสื้อแบบเนี้ย
เออจริงๆ โอ้ 10,000โคตรแพง
เดินทั้งงานก็ไม่มีใครซื้อ
จริง
เออ
ต้องตัวนี้
จริง
ลูกค้ามาซื้อกี่คนละ
ไม่มีทางที่ใครจะซื้อ
ใช่ไหมไม่ของในตัวนี้
จริง ใช่ไอตัวนี้
ของเรานี่คนขอต่อกี่คนละต่อ 15,000
คนขอต่อตลอด ขอแบบไปต่อได้ไหมขอตัวต่อไปเลยได้ไหม
ไม่พี่ผ่านได้ไหม
อ๋อพี่ผ่าน
พี่ไม่อยากได้แล้วขออนุญาตผ่านได้ไหม
พี่ขอผ่านได้ไหม
ผมเหลืองเลยนะ ไม่เดี๋ยวน้องเดินน่ะโดนร้านอื่นสวดยิ่งกว่าพี่อีก
จริงจริง
โอเค เป็นแฟนหรือ FC ดูไว้นะครับ ไม่มีราคานี่ตัวนี้แพง
จริง นี่อย่างเงี้ยแพง
bye bye ครับ
เสื้อวินเทจอะเสื้อวินเทจ